สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ควิดดิชในยุคต่างๆ ปกใหม่ ผู้เขียน J.K. Rowling ผู้แปลสุมาลี เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน นวนิยายอังกฤษ HarryPotter ฮอกวอตส์ไลบรารี คำโปรย ถ้าคุณเคยถามตัวเองว่าลูกสนิชสีทองนั้นมาจากไหน หรือทำไมทีมวิกทาววันเดอร์เทิร์สถึงมีรูปมีดปังตออยู่บนเสื้อคลุม คุณก็จำเป็นต้องมีหนังสือควิดดิชในยุคต่างๆแล้วล่ะ หนังสือควิดดิชในยุคต่างๆเล่มนี้ได้รวบรวมข้อมูลของควิดดิช กีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในโลกเวทมนต์ของ HarryPotter ตั้งแต่ต้นกำเนิดและประวัติของควิดดิช แหล่งที่มาของสนิช พัฒนาการของควิดดิช จบจนกระทั่งความเป็นควิดดิชในปัจจุบัน นำเสนอด้วยภาพประกอบสวยงาม และเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการผจญภัยของประวัติศาสตร์ เป็นหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดฮอกวอตส์ และเป็นหนึ่งในหนังสือที่นักเรียนฮอกวอตส์ยืมมาอ่านมากที่สุดเล่มหนึ่ง ในบางหน้าจะได้พบข้อความจากตัวละครต่างๆ ทำให้ผู้อ่านรู้สึกใกล้ชิดกับตัวละครมากขึ้น หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 136 หน้า ราคา 345 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นาสมีบุ๊ค หนังสือเล่มนี้ภาพปกโดยศิลปินชาวไทยอพอลโล เจ้าของผลงานภาพวาดชุด HarryPotter ฉบับครบรอบ 20 ปี นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย